อ่ามาต่อนะคะ เมื่อกี้ตอนที่หนึ่งนะแปดปิดจบไปที่ไพ่ใบนี้คือ The Death คู่รักทวินเฟลม อี พี หก อะนะคะ จักรวาลจำเป็นนะต้องถีบพวกคุณออกให้แยกออกจากกันเพราะอะไร เพราะว่าพวกคุณน่ะ บ่อยครั้งที่มันจะดีขึ้นนะนะคะ แต่มันเป็นเป็นปกติของพวกทวินเฟลมทั่วไปอะไร <laughs> ประมาณว่าแบบมันมันดีกันไม่ได้นานหรอก เออ มันเป็นอะไรที่แบบ แต่ถ้าเราถ้าเราถ้าเราไม่ไม่ไม่ไปยึดมั่นจริงๆการมาดูคู่รักทวินเฟลมเนี่ย ก็คืออย่าไปยึดติดเกินไปแล้วกันนะ ถ้าสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อไม่ได้อะถ้าเราเป็น the แบกอยู่แล้วเรารู้สึกเหนื่อยกับคนบางคนมากๆเงี้ย คุณก็ปล่อยไป คุณไม่ต้องแบกแล้วคุณปล่อยเลยนะ เพราะว่าจริงๆไพ่ The Death ก็ขึ้นมาคือจริงๆแล้วมันต้องได้รับการตัดจบแล้วเพิ่งเกิดต้องเกิดขึ้นใหม่อะค่ะ จากฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆนะเราไปโทษพลังงานฝั่งเขาฝั่งเดียวก็ไม่ได้ ตัวเราเองก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือว่าปรับเปลี่ยนนิสัยอะไรบางอย่าง มันเหมือนคนที่จะต้องตายแล้วตื่นฟื้นขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะเติบโตแล้วเปลี่ยนตัวเองเห็นไหมแสงสว่างอยู่ปลายทางเห็นไหมมันเหมือนต่างคนต่างเอ๊ะอ่ะผู้หญิงคนนี้ก็สลบนอนอย่างเงี้ยอ่ะคนนี้ The Death ก็คือเป็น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 ผีเหมือนเหมือนเป็นผีเสื้อดักแด้ที่เตรียมจะแบบเปลี่ยนตัวเองกันทั้งคู่อะนะเพราะนั้น ถ้าถ้ายังอยากที่จะมีความสัมพันธ์นี้อยู่ในชีวิตอะจักรวาลเลยบอกว่าเฮ้ยงั้นเธอต้องต้องต้องไปต้องไปอยู่ในมุมของพวกเธอกันเองอะนะแล้วก็ไปดูซิว่าเราเราไม่ดีตรงไหนเขาไม่ดีตรงไหน ตัวเขาเองก็ต้องต้องดูตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยตัวเราเองเราก็ต้องดูตัวเองด้วยว่าเราไม่ดีตรงไหน เพราะนั้นเนี่ย ถ้าถ้ายังทะเลาะกันหรือคุยกันไม่เข้าใจแล้วต่างคนต่างทุกข์อะแต่ตามที่พลังงานแม่หมอมองอะนะ คือมันเป็นความทวินเฟลมเนี่ยมันคือความรักที่มันไม่ชัดเจนอยู่แล้ว เพราะมันมีโอกาสที่มันจะไม่ไม่ไม่ชัด คือมันจะมีแบบ พอมันจะมีเรื่องราวที่แบบว่า ถ้า คือมันจะเป็นอะไรที่มันผูกอะผูกกันไว้อะต่อให้ต่อให้มันไม่ชัดเจนหรือยังไงอะแต่มันก็ทิ้งกันไม่ลงอะสำหรับคู่รักทวินเฟลมนะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ชาติใดชาติหนึ่ง หรือว่าต่างชาติต่าง วัฒนธรรมต่างภาษากับเราอะแต่มันจะมีบางอย่างที่มันผูกกันเอาไว้อะทำให้พวกคุณอะ ยังยังยังรู้สึกถึงกันอยู่ แล้วคนที่เป็นทวินเฟลมกับของคุณอะก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับคุณมากทั้งนิสัยใจคอหรืออะไรก็ตามคนละขั้วเลยนะคะคราวนี้ มันคือคู่นี้นะ ถ้าอย่างที่แม่หมอเคยเคยอ่านไพ่อะถ้าคู่นี้นะทำดีต่อกันมันก็จะดีมากอะคือจะดีแล้วจะดึงกันขึ้นไปในพื้นที่ที่เป็น The Sun หรือว่า เติบโตไปในทางที่ดีขึ้นน่ะ แต่ถ้าใครคนใดคนหนึ่งอะทำเรื่องราวแล้วเป็นคนที่ทำเรื่องราวทำให้คู่ของตัวเองอะ ทุกข์ใจอะ มันจะมีฝั่งหนึ่งที่ที่ที่ไม่ได้ทำอะคือขึ้นไอ้ฝั่งที่ทำอะ คือคือแม่หมอจะเปรียบอย่างนี้ ฝั่งที่เป็นคนที่แบบหวังดีแล้วไม่ได้ไม่คิดร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทำร้ายไม่ตั้งใจทำร้าย มันจะเป็น The Sun แต่ฝั่งที่แบบยังไม่ตื่นยังไม่รู้ยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงหรือไม่รู้ว่าตัวเองต้องแก้อะไรปรับปรุงตัวยังไงจะเป็น The Moon เข้าใจไหมเออมันมันคือฝั่งตรงข้ามกันนะคะ ตามความเป็นจริงแล้วอ่ะมันคือสายใยนะที่ผูกพันกัน เพราะมันมีเพราะมันมี The The Lover ออกมาซึ่งแม่หมอต้องอ่านตามพลังงาน แต่มันจะมีการบล็อกใจหรือไม่คุยกันนะสำหรับบางคนและสำหรับบางคนเนี่ยคือแบบอยากจะบางคนก็จบยาวคือไม่คุยจบยาวเลยซึ่งแม่หมอไม่ได้บอกว่าในอนาคตพวกคุณจะได้กลับมาคุยกันไหมหรือว่ายังไม่จบนะสัมพันธ์นี้ <laughs> ในความสัมพันธ์นี้เราจะอ่านตามพลังงานถ้าใครคิดว่าไม่ไม่ฉันจบแน่แล้วฉันจบแน่ไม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 ่ไปต่อ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็ดูไว้สนุกสนุกขำๆแล้วกันนะคะโอเคมา วันนี้เราดูซิว่า โอ้ยวันนี้นะแม่หมอรู้สึกว่าพลังงานเขาเหวี่ยงมากเลยนะไม่รู้นะมันมันไพ่แม่หมอไม่เคยเด้งไปเด้งมาเยอะแยะขนาดเนี้ยอ่ะมาค่ะคราวนี้ความรู้สึกเรามาดูซิว่าเหตุการณ์ต่อไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในฝั่งของเขาก่อนแล้วกันเอาเราใช้สำรับเดียวไปเลยแล้วก็อ่านฝั่งเขาฝั่งคุณแล้วแต่แม่หมอจะหยิบไพ่ ฝั่งเขาก็นิ่ง The Emperor โอ้โห Emperor ขึ้นนี่แบบ คือแบบ สุดอะคืออีโก้สูงปี๊ดเลยคือคือคนคนนี้นะ เสีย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 หน้าไม่ได้เลยนะคืออะไรก็ตามที่ทำให้เขารู้สึก ไปหักหน้าเขาหรือพูดพูดใส่เขาแรงๆเขาไม่ไม่โอเคอ่ะอืมเขาจะเป็นคนที่แบบ ไม่ได้เลยอ่ะใครใครใครว่าเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาพร้อมที่จะแบบ สุดอ่ะ <laughs> นะเป็นรักทางไกลได้นะคะคู่รัก twin flame เอ่อ random นี้นะคะ The Chariot แล้วก็ The Emperor นะคะมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาอ่ะ Chariot นี่แปลว่าเถียงกัน Chariot นี่คือเห็นไหมเห็นม้าขาวแล้วก็ม้าดำไหม มันแปลกอย่างหนึ่งนะคู่รัก twin flame คือคนที่มาต่างขั้วต่างถิ่นต่างต่าง นิสัยใจคอหรือการเลี้ยงดูที่แตกต่างได้ด้วยนะคะแล้วก็ เขาจะเขาจะเป็นอะไรที่ไม่เหมือนกันเลยอะแต่เขาต้องไปด้วยกันอะคือมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วคู่เนี้ยคู่รัก twin flame อะถ้าถ้า พยายามที่จะตับปรับตัวเข้าหากันแล้วก็ควบไปด้วยกันเนี่ย มีความมั่นคงเกิดขึ้นทั้งคู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือว่าการเปลี่ยนตัวเองไปทางที่ดีขึ้นทั้งคู่ได้เลยนะ มันจะมีคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนที่นำก่อนนะคะแล้วก็คนที่เป็นคู่ของคุณตามอะไรอย่างเงี้ยคือ มันเหมือนคุณเหนื่อยอ่ะมันเหมือนมันจะคู่รัก twin flame นะคะมันจะมีคนใดคนหนึ่งที่เหนื่อยมากมากกว่าอีกคนหนึ่งเยอะมาก จริงๆคุณน่ะเป็นฝั่งคุณแล้วกันคุณน่าจะเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทอะค่ะทุ่มเทเพื่อที่จะแบบ ทำทุกอย่างให้เขาแบบ ได้ตื่นได้เห็นอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันก็เหมือนกับการที่เราพยายามยัดเยียดความสุขหรือยัดเยียดสิ่งดีๆให้กับเขาแล้วเขารับไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันมีคำพูดบางอย่างที่ไม่ลงรอยกันและทำให้เกิดการขัดแย้งไม่เข้าใจที่รุนแรงหรือ Chariot หรือต่างฝ่ายต่างยอมหักไม่ยอมงอถ้าคู่นี้ขึ้นมานะไพ่คู่เนี้ย คือมันเป็นเรื่องราวที่ สมมติว่าคู่รัก twin flame ทะเลาะรักๆเลิกๆหลายรอบแล้วแต่มันจะไม่ไม่มีสถานะกันหรอกนะคะไม่ไม่ไม่พูดความรู้สึกแน่นอนคู่รัก twin flame เนี่ยยากที่จะเดาใจ แล้วถ้าในอดีตอะถ้าเกิดเคยทะเลาะแล้วเวียนกลับมาหลายรอบอะครั้งนี้จะเป็นอีกรอบหนึ่งคนที่มาดูให้ระวังนิดนึงในเรื่องของอารมณ์นะคะเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของว่าเฮ้ยฉันยอมเขาก็คิดเหมือนเราเราคิดเหมือนเขาว่าฉันยอมเธอมามากพอแล้วนะฉันยอมให้เธอเป็นฝ่าย ทำแน่นทำนี่ทำโน่นหรือว่าทำในสิ่งที่ฉันไม่พอใจเขาก็คิดเหมือนกันว่าเออเราก็ไม่พอใจเธอเรื่องนี้มันเหมือนเป็นพลังงานของคนสองคนที่จะมาพร้อมปะทะกันเพื่อที่ว่าแตกก็แตกหักก็หักยอมหักไม่ยอมงอ คือถ้าเธอไม่ทำตามฉันอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ก็ไม่ต้องคุยกันคุณก็เหมือนกันถ้าเธอยังทำอย่างนี้ ฉันก็ไม่อยากคุยนะไม่ใช่ว่าฉันอยากไปต่อนะเพราะฉันก็เหนื่อยเพราะฉันก็เป็นเดอะแบกมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเธอรู้ไหมว่าถ้าไม่ใช่ฉันน่ะอันนี้ฝั่งคุณพูด ใครจะทนนิสัยแบบนี้ของเธอได้ส่วนเขาก็บอกว่าก็ไม่ต้องทน ทนไม่ได้ก็ไม่ต้องทน <laughs> ไม่คุยไม่ทำอะไรทั้งนั้นนี่แหละคือแต่ต่างคนน่ะต่างต้องพึ่งพาความรู้สึกซึ่งกันและกันแม่หมอบอกเลยว่า ถ้าคุณและเขาอ่ะเงียบหายกันไปหรือว่าอ่ะมันมีความรู้สึกอะไร มันถ้าเกิดว่ามันจะมีถ้าเกิดตัดจบกันมันจริงนะคู่นี้ไม่คุยกันจริงๆนะจบจริงๆนะ The Death กับสองไม้เกิดขึ้นนะอะไรจะเกิดขึ้นแม่หมอว้ามันเลยละกัน พลังงานที่ดีๆความเข้มแข็งความสุขการเติมพลังงานให้กันน่ะสเตนน่ะคว่ำหัวพวกคุณจะไม่มีพลังงานชีวิตอ่ะเป็นทั้งคู่นะหมอหมอแม่หมอบอกเลยว่า พลังงานคุณจะอ่อนแอกันทั้งคู่คุณจะไม่มีเรี่ยวแรงที่จะ ทำอะไรอ่ะต้องต้องต้องพยายามดึงพลังงานนี้กลับมาเพราะว่ามันเหมือนต่างฝ่ายต่างต้องพึ่งพากันและกันนะแม่หมอบอกเลยเห็นปะจริงๆแล้ว Two of Cups สามถ้วย จริงๆอ่ะมีความรู้สึกให้แก่กันมากมายมิตรภาพความรักความเข้าใจที่มันมากกว่าคำว่าเพื่อนด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่ว่า ต่างฝ่ายต่างต้องการให้ให้ให้คนยอมรับข้อเสนอนู่นนี่นั่นแล้วต่างคนต่างไม่อยากไม่คือแบบ คือไม่ยอมอะค่ะพลังงานวันนี้ไม่ยอมกันเลยจะเอากันให้ให้แบบตายเลย คุณเชื่อไหมว่าถ้าคุณน่ะต่างฝ่ายต่างวนกลับมาคุยกันหรือว่า คนละครึ่งทางอะนะคะ พวกคุณจะกลายเป็นอะไรรู้ป่ะอย่างที่แม่หมอบอก The Sun คือถ้าอีกคนนึงตื่นอ่ะอีกคนนึงเป็นคนที่ให้อภัยไม่โกรธไม่เกลียดฝั่งอีกฝั่งนึงแล้วอ่ะคนที่เป็นฝั่งที่ให้อภัยแล้วไม่ไม่เอาแต่ใจมากมายนักอ่ะ เป็นคนที่แบบดูแลประคบประหงมมาตลอดอ่ะคนคนนั้นจะเป็น The Sun ก่อนนะแม่หมอพูดเลย เพราะว่าเขาเพราะว่าฝั่งที่เป็น The Sun ก่อนคือคนที่ทำทุกอย่างมาพร้อมแล้วทำทุกอย่างอย่างเต็มที่และเต็มกำลังมีความพยายามมาตลอดแล้วอย่างเงี้ยก็จะไม่รู้สึกว่าเสียดายสิ่งใดแล้วคุณก็จะเอาเวลาที่คุณทุ่มเทให้กับเขาครึ่งหนึ่งเนี่ย มา ดึงกลับมาเป็นพลังงานบวกของตัวเองแล้วคุณก็จะเติบโตก้าวหน้าในทุกๆด้าน ในส่วนของเขาถ้าเขายังไม่ไม่รู้ว่าความหวังดีหรือว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ หรือว่าพลังใจที่เขาเติมเต็มให้กับให้ที่คุณเติมเต็มให้แก่เขามาตลอดอ่ะถ้าเขาไม่เห็นคุณค่ามันอ่ะ ฝั่งของเขาอ่ะ ยังต้องไปเรียนรู้นะคะ เขายังเป็นเจ็ดเหรียญอยู่เลย เขายังต้องไปเรียนรู้ ยังต้องไปคิดทบทวนว่า คุณทำเพื่อทุกอย่างเพื่ออะไร อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อประคับประคองความสัมพันธ์ที่อยากมีกันและกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ตอนที่สามนะคะ โอเค